สวัสดีครับ พบกับผมแม่โบอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม badlanders อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น badlanders เลยนะครับ เลยทำให้แบบฝีมือตกไปเยอะเลย หมายถึงไปเล่นเกมอื่นมาชัด <laughs> วันๆไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนใหญ่ badlanders นี่ผมจะรอให้มันเอ่มยังไงเดีย มันรอให้มีโหมด เอฟ พี เอส แผนที่ใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่สิ่งที่ผมรอจริงๆคือโหมด เอฟ พี เอส เลยนะ รอโหมด เอฟ พี เอส อย่างเดียว การดักยิงจะได้สนุกยิ่งขึ้น <laughs> จะไม่มีการเอาหน้าจู้กำแพงแล้วแบบเออรู้แล้ว โอเคครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องระบบตอนเลเวลสิบนะครับ เลเวลสิบเราจะก็เมื่อเราเก็บไปถึงเลเวลสิบแล้วใช่ไหม ระบบมันจะปลดล็อกเอ่อระบบ master เข้ามานะครับ ระบบนี้นะครับ น่าจะแบบเพิ่มประสิทธิภาพการใช้อาวุธแต่ละอย่างตามไป โดยไอ้ตอนนี้ผมเพิ่มปืนพกมาแล้วล่ะ น่าจะเป็น ดี พี เอส เอ่อ Recover นี่คือน่าจะขึ้นปืนเร็วขึ้นหรือปะเวลหนึ่งละ ลบสามเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ซึ่งโดยไอ้เราจะเก็บแต้มได้จากการทำ quest นะครับ โดย quest ที่จะมีแต้มมาให้ก็คือพวกเนี้ยไอ้ quest ที่มีรูปอย่างเงี้ย อันเนี้ย quest ร้อยนัดเนี่ย อย่างอันนี้คือต้องการเซรามิกหนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งไอ้เซรามิกเนี่ยชิ้นละพันเลย ฟาร์มมาใส่อันนี้ไว้ด้วยอะ เราซื้อก็ชิ้นละพันอะ คือแบบราคาแพงมาก ร้อยชิ้นก็เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบชิ้นสองหมื่น ร้อยชิ้นแสนหนึ่ง โอ้โห แล้วก็วันนี้ผมก็จะเอาร้อยนัดไปเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก วันนี้ก็ไปฟาร์มเรื่อยเปื่อยเหมือนเดิมนะครับ เราจะเน้นฟาร์มกันเป็นหลัก เราจะไม่เน้นปะทะนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบปะทะอยู่แล้ว เพื่อนๆก็รู้อยู่ผม โดยร้อยนัดที่ผมจะไปเล่นนะครับ ก็จะเป็นร้อยนัดกระสุนสามนะครับ แล้วก็แต่งกริปปะทะแนวหน้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์อันนี้มันโดน nerf นะครับ โดน nerf โดน nerf ไปครับ จากเอ่อ จากตอนแรกที่โค้ด beta นะครับ ไอ้ปะทะแนวหน้าเนี่ย มันจะลดกระจาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบ แล้วก็พันท้ายน้ำหนักมาก ไอ้นี่ก็โดน nerf นะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้แบบการเล่นของผมจะ เอ่อ ปืนร้อยนัดจะโดน nerf เข้าไปเยอะมากเลย มันก็เล่นได้ดีไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่ โดยส่วนตัวผมจะเล่นสองปืนนะครับ ร้อยนัดกับ เอ็ม พี ห้า นะ แต่เล่น เอ็ม พี ห้า แหละ ผมว่าผมจะลองเปลี่ยนไปเล่นสกาดูบ้างละ แล้วก็ของก็ทำได้แค่นี้เองให้ตายเถอะ โอเคครับ เราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับ โอเคครับ การเล่นของผมวันนี้ก็จะเป็นแบบเอาจริงนะครับ คือผมจะเล่นแบบ อัดวิดีโอไว้แล้วค่อยพากย์ โดยส่วนตัวการเล่นอย่างนี้จะทำให้ผมมีสมาธิในการเล่นค่อนข้างมาก แล้วก็ แล้วก็เออผมจะไม่ค่อยประมาทนะ แล้วผมก็จะเล่นแบบใจเย็นมาก มีหัวคิดขึ้นเยอะ โดยที่ผมจะเลือกเล่นแบบนี้เพราะว่า <laughs> ผมลองเล่นพากย์ไปเล่นไปแล้วแล้วผมรู้สึกแบบ ผมแตกบ่อยมากเลย พอทำอย่างนั้นนะผม ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำคลิปนะครับ ผมทำคลิปทุกวันแล้วผมก็แตกทุกวันนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ทำ แต่เพราะว่าเฮ้ยผมเห็นคนเดินไปตรงนั้นนั่นนะ แต่เพราะว่าผมลองแบบนั้นแล้วคือผมแบบเล่นแบบไม่มีสมาธิเล่นแล้วหลุดมากเลย แล้วก็คือแบบมันเล่นได้ไม่ค่อยดีอะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะใจเย็นมากเลย โดยจุดที่ผมจะเข้ามาเล่นก็เป็น เมืองใหญ่เลยนะครับ ตึกใหญ่ตึกนี้ ตึกนี้เป็นตึกที่ปะทะอยู่แล้วอะ <laughs> แล้วแล้วต้นคลิปก็บอกว่าจะมาฟาร์ม เข้ามาปะทะกับชาวบ้านเขา มันไม่รู้หรือไงวะมันไม่ฟังเสียงตีแน่เลย ฮะผมรอประตูอยู่ชั้นสองแน่นอนครับ ฮ่ามึงเดี๋ยวมึงเจอกูวิ่งเร็ว มึงตักลอยเดินไปจุฬาไป ยิงลมคมกำแพง ให้ตายเถอะโอเคโอเคเข้าไปหลบปุ๊บ หนีลูกก่อน โดยลูกผมก็จะใส่ช่องเซฟไว้แล้วครับมันแพง <laughs> โดยออฟที่ผมเอามาเล่นนะมีอืม ถ้าเกาะผมก็เก็บฟาร์มเก็บไว้แล้วก็หัววิทยุอุ้ยของดีกระสุนทองให้ตายเถอะแล้วก็โอ้โหแม็ก เก็บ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  นับเท่าไหร่กระสุนทองสี่ร้อยปะสามร้อยหรือสี่ร้อยไม่รู้ราคาเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใจเย็นนะผมเล่นใจเย็นอยู่แล้วครับถ้าผมเล่นแบบนี้นะ บอกเลยว่าใจเย็นมากๆผมจะไม่รอคลิปนะเพราะว่า นานๆจะทำคลิปทีก็อยากจะแบบเล่นไปแล้วคุยกับท่านผู้ชมไปด้วย คิดว่ามันผมว่าเนี่ยช่วงผมลงหมื่นหกเมื่อวานเนี่ยผมก็อัด ผมว่าผมจะอัดวิดีโอไว้นะแต่ว่าก็ไม่ได้อัดอ่ะแล้วก็เล่นสองเกมเจอโปรด้วยไปเล่นกับคนอื่นก็ยังเจอโปรอีกผมนี่หัวร้อนเลยอะ คือ what the fuck มากเลยแม่งกระโดดทะลุกำแพงมา ผมนี่งงเลยอะ คือแบบมึงมาจากไหนวะกำแพงไม่มีประตูนะเฮ้ยโดดเข้าไปได้ยังไง คือแบบโอ้ย แล้วช่วงนี้มันทำให้เกมน่าเบื่อไปนะไอ้พวกโปรเนี่ยเฮ้ย อุ้ยแม็กม่วงโหนี่คือความดีงาม โอเค คือมันมีออฟใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะนะครับแล้วผมก็ไม่รู้เพราะว่าทางเกมเขายังไม่ได้แปลภาษาไทยมาซึ่งตอนนี้เซิร์ฟมันก็เป็นเซิร์ฟของ global นะไม่ใช่เซิร์ฟไทย นั่นหมายความว่าเดี๋ยวมันก็คงจะเปิดโซนเอเชียขึ้นมาอีกทีเซิร์ฟที่เป็นโซนเอเชีย แล้วเราก็ต้องดูก่อนนะว่าว่ามันจะรีเซิร์ฟไหมหมายถึงคือแบบว่า ไม่ใช่รีเซ็ตข้อมูลแต่หมายถึงว่า คนที่ไปเล่นเซิร์ฟไทยใหม่อะไรเงี้ยก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่ เอ้า อย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับเพื่อนวิ่งมาอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะ <coughs> อ๋อ พูดถึงครับ เอ่อ รีเซิร์ฟไง รีเซิร์ฟ ซึ่งมันมันมีเสียงตีอยู่ครับแถวๆนี้แต่ผม ให้ท่านฟังแล้วสังเกตดูการเล่นผมเอาแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะบ่นของผมไป ซึ่ง เวลามันเปิดเป็นโซนเอเชียแล้วมันน่าจะแก้ภาษาไทยด้วยอะไรด้วยนะ เพราะภาษาไทยก็น่าจะยังบั๊กเยอะเลย <coughs> ซึ่งตอนนี้มันเปิดเป็น global ไง มันก็เลยแบบมันยังไม่แก้ภาษาไทย เพราะว่ามันยังไม่ใช่เซิร์ฟ เอ่อ โซนเอเชีย มันยังไม่เปิดให้ทางโซนเราเล่นใช่ไหม หมายถึงทางประเทศเราเล่นอ่ะ มันก็เลยน่าจะยังไม่แก้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันเปิดจริงแล้วมันอาจจะแก้จนเสร็จแล้วออฟทุกอย่างก็น่าจะแปลเสร็จเรียบร้อยเลย ผมเมื่อวานไปเล่นกับ เอ่อ น้องๆ ที่เขาเล่นเก่งๆกันนะนะ ที่แบบฟาร์มปืนทองปืนทองอะไรมาเต็มแล้วของเขาก็ทั้งหมดนั้นเนี่ย ก็เขาก็พูดว่าออฟมันออฟกระโปรงกระเป๋าออฟชุดเนี่ยเออมันก็มีเพิ่มเข้ามาอีกอะไรเข้ามาอีก เยอะส่วนผมก็ไม่ค่อยได้จริงจังหรอกครับ เพราะว่ามัน นะ มันก็ยังเป็นตัวทดสอบอยู่ดีอะ ถึงมันจะแบบ เพิ่มหลายๆอย่างเข้ามาให้มันดีขึ้นต้องรอดูว่าตอนเปิดเซิร์ฟจริงแล้วมันจะเพิ่มอะไรเข้ามาให้ดีกว่านี้อีกหรือเปล่า ซึ่งก็ค่อนข้างจะยากอยู่นะ น่าเสียงตีนะเนี่ยทำไปเล่นไป แล้วซึ่งตอนนี้มันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยของที่ไม่ค่อยจะมีขายเลย เพราะหนึ่งเลยนะครับ ช่องประมูล ตอนจากแปดช่องแล้วเหลือคนละสองช่องแล้วต้องเก็บเวลเอา ไอ้บ้าใครจะไปเก็บเวลอะไรเร็วขนาดนั้น ซึ่งมันทำให้ เออเดี๋ยวเสร็จระเบิดสโมกล้อออก เดี๋ยวมันเออมันซึ่งมันทำให้ คนที่จะขายของอ่ะ มันจะขายได้น้อยชิ้นลง ของแม่งก็ไม่ค่อยจะมีก็ขาดตลาดแม่ง ไอ้พอระบบประมูลสองช่องนี่แหละแม่งจะทำมาให้เยอะๆหน่อยก็ไม่ได้ ตายเถอะ ตึกนี้ก็เดือดอยู่นะ เอาจริงเลยเมืองนี้มันเป็นเมืองปะทะอยู่แล้วครับ ใครที่จะฟาร์มแบบมาฟาร์มแบบตั้งใจจะมาฟาร์มจริงๆเนี่ยนะ ไม่ควรจะมาเล่นตึกนี้นะครับ ตึกนี้แบบ แต่ตึกนี้มันให้ของที่แบบคุ้มค่านะ เพราะว่าห้องมันเยอะ ตึกมันเยอะ โอกาสที่มีของดีๆ drop ก็เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับ แต่ใครใครใครเคลียร์ตึกนี้ได้ก็คือเป็นเจ้าของตึกได้ก็สุดยอดแล้ว คือฟาร์มแค่เมืองเดียวไม่ต้องฟาร์มเมืองอื่นอ่ะ พร้อมออกได้เลย แล้วซึ่งความดีงามของตึกนี้นะครับ มันจะมีจุดออกที่เสียตังค์ออกอยู่ข้างๆด้วย นั่นคือเราสามารถยืนเอื่อยเปื่อยตรงนี้ไปได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วก็รอออกตรงจุดมีตังค์ก็ได้ คือตึกนี้มันมีความดีงามเยอะ และแน่นอนนะไอ้ความดีงามก็พร้อมกับข้อเสียที่ใจยิ่ง นั่นก็คือมันจะดึงดูด ลูกกระสุนมาหาเราแบบเยอะมาก ถ้าเราเล่นแบบไม่ระวัง นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ คือตอนนี้แบบเกาะเนี่ยผมพูดได้เลยว่าใส่เหมือนไม่ใส่อะ แม่งเกาะสี่ผมโดนลูดตายอะโดนเกาะเออกระสุนกระสุนสามลูดตายให้ตายเลย เอ้ยชัดมันตามไปชัดมัน ยิง ยิง โอ้โหจะแตกโอ้ผมจะแตกผมจะแตกเออพันยาพันยาก่อน พันยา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 อ๋อมันมาโดนลบเอ้าชิบหายแล้วอึบไปเลยขอยิงก่อน <laughs> คือถ้าเราพันยาแล้วเราตกบันไดเนี่ยมันจะยกเลิกการพันนะโอ้โหมันเป็นอะไรที่ประสบมากเลยผมบอกได้เลย ของไม่ต้องเก็บกูเคลียร์ชีวิตตัวเองก่อน เอาให้พร้อมบวกรอบต่อไป ดูซิจะมีญาติมาไหมนะ เออน่าจะไม่มีใครมาละเออเก็บของ เก็บ น่าจะอิ่มอิ่มแล้ว โอ้ได้แค่นี้ผมว่าเราอย่าโลภมากเลยเราก็ <laughs> ช้อปปิ้งนานก็ไม่ดีนะครับเสี่ยงหัวแตกมากเลยยืนก้มๆเก็บเก็บของเนี่ย คือแบบ โอกาสหัวแตกเยอะมากของแม็กม่วงอีกแล้ววะ ของม่วงแม่งเยอะจริง กระเป๋าสามใส่เลยโอเคเก็บเข้ามา โอเค ดื้อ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  นั่งรอเหยื่อของเราต่อไป <laughs> ผมอยากให้มันทำแบบแมปเขาแคบมากเลย ถ้าคน เล่น ผมอยากเล่นแมปโกดังอะแมปโกดังแบบทาคอฟอะ โรงงานโรงงานผมอยากเล่นแบบนั้นมากเลยนะ คือถ้าแบบ เอฟ พี เอส มาแล้วมีโรงงานมาอะไรเงี้ยแมปแคบแบบโหยิงกันมันๆหน่อยนะ จะสุดยอดมากพี่ เอ็ม พี ห้า เก็บดีครับ เอ็ม พี ห้า แพงนะครับเก็บไปขายก็ได้แพงกว่า เอ เค ผมบอกได้เลย แต่ เอ เค มันแล้วแต่ช่วงเวลาบางช่วง เอ เค แม่งก็แพง บางช่วง เอ็ม พี ห้า แม่งก็แพง ใครจะเล่นปืนไหนก็ฟาร์มเก็บไปเลยครับแต่ผมผมจะลองเล่นสกาละแต่กระสุนเขียวมันก็ค่อนข้างแพงนะ ว่า เอ เค นั่นแหละ เอ เค จะลองหัดก็น่าจะ เอ เค เอ เค กระสุนแม่งถูก และปืนแม่งแรงด้วย ฟาร์มเราต่อไป ตื้อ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 คือคิวเดสผมค่อนข้างจะหนึ่งจุดห้าแล้วไม่ถึงสองแล้ว ผมก็ยิงได้พอได้แต่ว่าผมไม่ค่อยมีชีวิตรอดอัตราการรอดชีวิตของผมเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หมายถึงเล่นจนจบแล้วออกได้นะส่วนใหญ่ตาย ไม่ทำไมตายบ่อยมาก อาจจะเป็นเพราะแบบคนเก่งๆมัน เริ่มเยอะละ ผมรอหมด เอ พี เอฟ หมดเดียวเลยจริง อยากเล่นหมด เอ พี เอฟ อะ มันเป็นอะไรที่ดีงามมากเลยหมด เอ พี เอฟ เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบทาคอฟเลยอะ นี่มันให้อารมณ์แบบ พับ จี ไปมากไปหน่อย เป็นเหมือนว่า พับ จี เวอร์ชั่นของตบ <laughs> ผมเอาจริงๆว่าผมน่าจะเป็นส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเล่นมุมมองนี้ด้วย เกมยิงนะผมไม่ค่อยชอบเลย เกมยิงควรจะมองเห็นแต่มือปะ <laughs> ผมดูแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะมีสกรีนเข้ามาแน่นอนนะดูจาก ชุดที่มันเริ่มแรกมันให้มาใช่ไหมเป็นชุดธรรมดาก่อนแล้วก็จะให้สกรีนเสื้อลายนี้มา ผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวเจอชุดแบบอลังการแน่นอนนะ แต่ขอเป็นแบบแฟชั่นแนวทหารทหารได้ไหมไม่ไม่เอาอย่างเงี้ยเอาเป็นชุดทหารไปเลยอะไรเงี้ยเออ ไม่เอาแบบสีลุ้งเงี้ยไม่เอานะ แต่ก็ดีใครใส่สีลุ้งมาเลยมาเลยใส่มาเลยสีลุ้งอะ ยิงให้หัวสั้นเลย ไอ้พวกแบบ สีวิบวับวิบวับแล้วถ้าเกิด skin มี damage นี่ผมจะเลิกเล่นเลยนะคอยดู เรื่องจริงเลยผม anti อะไรอย่างงี้มากเลยผมตัวส่วนส่วนตัวผมเองสายเติมนะครับแต่ผมไม่ชอบแบบเติมแล้วเก่งอะผมชอบแบบเติมแล้วแค่แฟชั่น นั่นคือพอ ส่วนตัวผมเป็นคนเติมเกมแบบเป็นทุนเดิมมากแล้วไปดูฮีโร่ยูโวผมได้เลย <laughs> เติมไปว่าเป็นหมื่นนะมั้งเป็นเป็นแสนได้นะมั้งฮีโร่ยูโวเนี่ย แต่ก็นะมันเล่นมานานแล้วมันก็ถ้าทบยอดไปก็น่าจะหลายอยู่น่าจะออกมอไซค์ได้คันสองคันเลย <laughs> แต่ก็นั่นแหละ เก็บไปดูเฮ้ยเซรามิกเก็บมา โหแผ่นละพันเลยนะครับอันเนี้ยอันเนี้ยที่ผมบอกไว้ส่ง quest อะ เนี่ยแผ่นละพันเลยนะ เจอแล้วเก็บเลยนะครับ เอามาส่ง quest ก็ได้อะไรก็ได้มีมันมีคนซื้อแน่นอนเหรอครับถ้ามาตั้งขายเพราะว่า มันต้องเอาไปทำ quest ไง เนี่ยผมอิ่มมากเลยผมอยากจะออกแล้วผมรอเวลาเดียว อืมฟาร์มรอเวลา ผมเช็คเวลาแล้วว่ามันยังเหลือเวลาที่เราจะ ฟาร์มได้ประมาณสามนาทีนะครับจากตอนนี้นะเพราะว่าประตู เออประตูของเราจะเปิดตอน ห้านาที แล้วตอนนี้ก็เพิ่งแปดนาทีดูใน minimap นะครับตอนนี้เพิ่งแปดนาทีแล้วห้านาทีก็จะเปิดละ แล้วก็ฟาร์มของเราต่อไป ได้เลยไอ้เอ้ยเฉยๆแล้วผมเองผมยิงไม่คมหรอกครับผมใส่แบบใจเย็นแล้วรอยิงอ่ะ คือต้องใจเย็นแล้วยิงอ่ะโดยตัวผมเองนะผมว่ายิงไม่คมหรอกผมพูดได้เลยผมกล้าพูดได้เต็มปากแล้วผมเองยิงไม่คมหรอกยิงสู้คนอื่นไม่ได้หรอกเพราะผมไม่ค่อยใช่ ไม่ใช่เอ่อเซียนเกมพวกนี้ไงแต่ถ้าเป็นจังหวะมือที่สามอะไรเงี้ยผมโอ้โหมาเลยจังหวะตุ๋ยยิงหลังอ้อมไปยิงชาวบ้านอะไรเงี้ย <laughs> ผมชอบมากเลยอะไรเงี้ย โอ้ชอบแบบยิงคนไม่มีทางสู้ ไม่ได้ตอบโต้ ตืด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  ก็ยาเกมนี้ก็เยอะนะ ยาน่าใช้เยอะๆเลยอย่างยาวิ่งยาอะไรพวกนี้ <coughs> แต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบ ใช้ป่ะ ผมรู้สึกว่าแบบถ้าเป็น ยายาชาเนี่ยเอาไว้คอมโบคู่กับกระเป๋าใช้ของเร็วสี่สิบได้ไง อย่างนั้นมันก็ยังพอได้อยู่ไว้แบบเหตุฉุกเฉินอะ เราฉีดปุ๊บเลือดเราเด้งมาเต็มร้อยเลยแล้วบวกได้ต่อเลยอะ อย่างช็อตเมื่อกี้นะครับที่ผมจะตายแล้วผมมียาชาผมฉีดไปได้คือผมบวกต่อได้เลย เห็นกันนะ ถ้าเกิดเราบวกต่อในสภาพนั้นก็แย่เหมือนกันนะครับ คือแบบเมื่อกี้มันเป็นอะไรที่แบบบังเอิญมาก บังเอิญเหลือเกินที่แบบเออฝั่งนั้นเข้ามาแบบ เข้ามายิงไม่โดนเรา มันเป็นทางต่างระดับด้วยมั้ง น่าจะใช่อะเพราะผมตกลงไปแล้วพันยาไม่เสร็จอะบัดซบป้าถ้าโดนนัดเดียวคือแตกอะตรงนั้นอะ คือแตกเลยจริงๆโดนนัดเดียวอะแต่ไม่แตก โชคดีจัด คือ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 ผมผมเห็น scope คุณเอ่อพวก scope มันก็มีออฟเพิ่ม damage มาอีกนะ Sniper Master นี่คือยิ่งยิงไกลเกินสามสิบเมตรก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีก น่าจะถ้าใส่ของครบแล้วน่าจะยิงทีเดียวตายแล้วป่ะตัว ไม่รู้นะ ยังไม่เคยลองนะ น่าจะไปต้องไปลองอย่างยิงเกาะสามก็ใช้กระสุนสามยิงปะ ถ้ายิงก็ถ้ายิงเข้าตัวเงี้ยอาจจะทีเดียวตาย หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมันเพิ่ม damage เยอะอยู่นะ เพิ่มเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือไงนี่แหละมั้ง รอครับผมรอเวลาออกนะเวลาแล้วออกแล้วผม อยากออกแล้วผมไม่อยากยิงไอ้เนี่ย ก็คือถ้าแตกก็ไม่คุ้มอะคือผมแตกมาหลายตัวแล้วล่ะ เราต้องการอิ่ม ความอิ่มเท่านั้นที่จะครองโลก อ่า นับเวลาให้หลังแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่อีกสี่สิบห้าวิ เราต้องรอดชีวิตออกไปให้ได้ เกมนี้ครับ ตอนฟาร์ม ตอนยิงไม่ยาก ยากตอนจะออกแหละ แม่งวัดใจจัดเลย สิบสองวินี่คือจะเป็นศพได้หรือเปล่า เพราะบางทีผมก็ไปยิงชาวบ้านเขา ไอ้ช่วงเวลาที่จะออกนี่เหมือนกัน วิ่งไปเจอคนกำลังก็ออกอะนอนจะออกแล้ว โห เรียบร้อย หมดแม็ก ตาย ข้อสำคัญของการเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยคือแบบใจใหญ่เลย อย่าโลภครับ อย่าโลภ อย่าโลภนะครับ อย่าโลภ แล้วข้อสองเลยก็คือเราอย่าลน อย่าโลภ คืออย่าตื่นเต้นอะเวลาจะปะทะอะไรเงี้ย นี่คือผมไม่ตื่นเต้นเลยมั้ย การตัดสินใจของผมจะแบบใจเย็นมากเลย ผมก็จะเลือกแผนการที่ดีที่สุด คือตอนนี้ตัวผมอิ่มแล้ว ผมไม่ต้องการที่จะยิงฝั่งตรงข้ามต่อแล้วถึงจะยิงได้ แล้วดูแล้วฝั่งตรงข้ามของน่าจะเยอะด้วย แต่ก็คือแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่ได้เตรียมใจว่าคุณจะแตกอ่ะ คุณก็จะ สู้เขาไม่ได้อะ ผมไม่ได้เตรียมใจมาเพื่อจะแตกเตรียมใจมาเพื่อจะกลับแต่ตอนเนี้ยคือหัวใจผมมันจดจ่ออยู่กับการกลับผมก็ดูเวลาแล้วครับแล้วเดี๋ยวแล้วก็ไอ้จุดออกนี้มันไม่มันก็จะอยู่ประมาณแค่สองนาทีนะครับเพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยเรามีจังหวะผมก็รอรอหาจังหวะอยู่ คือผมใส่หมวกวิทยุมาใช่ไหมผมจะได้เออฟังเสียงได้ไกลกับชาวบ้านเขาหน่อย นิดหน่อยแล้วไกลเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดศัตรูเดินออกไปใช่ไหมจนผมไม่ได้ยินเสียงเนี่ยนั่นหมายความว่าศัตรูจะไม่ได้ยินเสียงเท้าผมนะครับ ศัตรูไม่ได้ยินเสียงเท้าผมผมก็จะสามารถเดินออกไปได้เลย โดยที่เขาไม่รู้นะครับ ผมกำลังรออยู่ ตอนนี้ก็ ผมดูเวลาแล้วล่ะมันสองนาทีว่า คือถ้าเกิดเราบวกกับเขาใช่ไหมตอนนี้มันมีโอกาสที่เราจะวิ่งไปไม่ทันจุดออกอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกออกนี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการไปปะทะก็ได้นะครับ ซึ่งเราต้องตัดสินใจนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ให้ดีนะครับเพราะว่าเกมนี้ถ้าเราบริหารเวลาไม่ดีนะครับ เราจะตายวงนะครับไม่ใช่จะตายแบบตายเพราะหมดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นแล้วการบริหารเวลานี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับเราต้อง จดจ่อกับเวลาด้วยนะครับจะจดจ่ออยู่กับเออรอดักยิงรอยิงอย่างเดียว เวลานี่เป็นสิ่งสำคัญเลยเราต้องคำนวณเวลาดีๆอะไรดีๆโอ้โหยิงไปสี่ตัวเลยเนี่ย โอ้โห โง่ตัวตัวไปสี่ตัวเลยนะเราเนี่ย โอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วสามหมื่นแม็กม่วง แม็กม่วงสองอัน สุนทองกระเป๋าสาม แจ๋ว อืม โอเคครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับโอ้โหเซรามิก เดี๋ยวผมจะไปเปิดเซรามิกให้ดูแล้วกันว่ามันราคาอันละเท่าไหร่นะ เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้มันเอ่อเวิร์กช็อปอันนี้มันคลาส น้องออลอกแล้วเราก็จะต้องเข้าประมูล ดูซิดูซิ ไหน ไม่ใช่ เอ่อนี่แหละนี่แหละ เห็นไหมครับอาราพันหนึ่งร้อยโอ้ราคาดีดูยี่สิบอันสองหมื่นกว่า รับรู้ไว้เลยถ้าใครฟาร์มมาขายเนี่ย